ได้ความรู้เยอะเลยครับเหมือนว่า จากศูนย์เลยคือแรกๆคือไม่รู้เรื่องเลยพอมาอยู่นี่โอ้
อืม ครับ
มันคือต้องขายกระดาษให้ได้ก่อน
สวัสดีครับ
ครับผม
ครับคุณพี่ชื่ออะไรครับ
สรายุทธมาหมินครับชื่อเล่นคือสริตครับปัจจุบันเป็นเจ้าของร้านสวยเบเกอรี่อยู่ก็อยู่ในอำเภอเมืองสงขลาครับ
อืมอยู่ในอำเภอเมืองสงขลานะครับแล้วเป็นยังไงมาไงครับสนใจในส่วนของธุรกิจอสังหาแล้วก็ได้เข้ามาเรียนกับทางสถาบันวันนี้
คือติดตามสถาบันมาปีนึงแล้วครับ
อืมครับ
หรือว่าได้สร้างบ้านขาย
อืมครับ
มา5 หลังอยู่ที่นคร ตอนนี้คือทำไป
อืม
ขึ้นไป4 หลังแล้วครับ
ครับ
ก็เลยต้องการหาความรู้เพิ่ม
อ๋อครับ แล้วเป็นไงบ้างครับเราได้มีโอกาสได้มาเรียนแล้วเรียนไปวันแรกมีความรู้สึกยังไงกับคอร์สเรียนบ้างครับ
ก็ผมได้ความรู้เยอะเลยครับจากแรกๆคือ เหมือนว่า จากศูนย์เลยคือแรกๆคือไม่รู้เรื่องเลยพอมาอยู่นี่โอ้
อืม ครับ
มันคือต้องขายกระดาษให้ได้ก่อน
อืมครับเพื่อปิดขั้นตอนเพื่อปิดความเสี่ยงอืมครับ
ใช่ครับความเสี่ยง ปิดความเสี่ยงได้เยอะเลยครับเข้าก่อน
อืม ครับคุณพี่อยากจะฝากอะไรกับเพื่อนๆที่สนใจบ้างครับ
ครับอสังหานี่คือทุนมันสูง
ทุนมันสูง
ครับความเสี่ยงก็สูง
ครับความเสี่ยงสูง
ข้อนี้สอนให้เรารู้ว่าความเสี่ยงอยู่ที่สูงนั่น คือว่าไม่เสี่ยงเลย
ครับ
คือแค่เราขายกระดาษ
เป็น concept ที่ชัดเจนนะครับ
ใช่ ครับ
โอเคครับยังไงก็สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณคุณพี่สลิปมากนะครับที่สละเวลามาเรียนกับทางสถาบัน
ครับ
นะครับก็ยังไงก็ขอให้ธุรกิจอสังหา เติบโตอย่างก้าวกระโดดแล้วกัน